สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เรามีรถยนต์สุดพิเศษที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่บอกเลยว่ามันคือการร่วมมือสุดล้ำจาก 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Kia และ Mercedes-Benz ซึ่งจับมือกันสร้างรถรุ่นต้นแบบแห่งอนาคตขึ้นมาในชื่อ 2026 KIA Mercedes รถยนต์พรีเมียมที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ตของเกาหลีเข้ากับเทคโนโลยีและความหรูระดับเยอรมนี วันนี้ผมจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาคาดการณ์ในไทยกันแบบละเอียดสุดๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายหลักของ 2026 Kia Mercedes รุ่นนี้มาในแนวทาง Futuristic Luxury Crossover หรือรถ Crossover สุดหรูในอนาคต ตัวถังออกแบบใหม่หมดจดโดยผสม DNA ของ Kia EV 9 กับเส้นสายความหรูหราของ Mercedes EQS SUV ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบปิดเรียบดิจิตอล Tiger Nose ที่ฝังไฟ LED แบบเส้นต่อเนื่องขนาดใหญ่พาดยาวเต็มแนวกว้าง พร้อมโลโก้ Kia และ Mercedes วางคู่กันตรงกลางในดีไซน์ล้ำอนาคต ไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติและฉายโลโก้ Mercedes ลงบนพื้นถนนได้อย่างสวยงาม กันชนหน้ามีช่องดักอากาศแบบ Active Aero Flap ที่สามารถเปิดปิดได้ตามความเร็วรถ เพื่อช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความประหยัดพลังงาน ฝากระโปรงหน้ายกตัวเป็นเส้นโค้งยาวแบบ Muscle Design ให้ความรู้สึกทรงพลังแต่สง่างาม ด้านข้างของรถโดดเด่นด้วยเส้นสายคมชัดที่ไล่ระดับตั้งแต่โคมไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วลายล้ำสมัยแบบ Floating Aero Wheel ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลมและระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น มือจับประตูเป็นแบบซ่อนอัตโนมัติที่ดีดออกเมื่อผู้ขับเข้าใกล้ เสาซีด้านหลังดีไซน์แบบลอยตัวพร้อมไฟท้าย LED แบบเส้นต่อเนื่องที่พาดยาวเต็มฝาท้าย พร้อมโลโก้ Kia X Mercedes ที่เรืองแสงได้เมื่อเปิดไฟตอนกลางคืน ตัวถังใช้สีพิเศษ Pearl Titanium Silver เคลือบด้วยระบบนาโนที่ทำให้สีเงาและสะท้อนแสงได้เหมือนกระจก โดยรวมแล้วภายนอกของ 2026 Kia Mercedes คือการรวมกันของความสปอร์ต ความสง่างาม และเทคโนโลยีล้ำสมัยในทุกมุมมอง เป็นรถที่คุณจะมองยังไงก็รู้ว่ามันคือ รถแห่งอนาคต ที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่ง ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นจุดที่บ่งบอกชัดเจนว่ารถคันนี้เกิดจาก 2 แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์และเทคโนโลยีระดับโลก ภายในของ Kia Mercedes 2026 ถูกออกแบบให้เหมือนห้องโดยสารของยานอวกาศ แต่ยังคงความหรูหราแบบ Mercedes เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับบรรยากาศสุดล้ำแผงคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้ Nappa และอลูมิเนียมขัดด้านเสริมด้วยลายไม้แท้แบบ Sustainable Bamboo ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นพวงมาลัยทรงสองก้านลอยพร้อมจอ HUD ขนาดใหญ่ที่ฉายข้อมูลเต็มกระจกหน้า ตรงกลางมีจอขนาดยักษ์ 17 นิ้วแบบ Curve OLED Display แสดงผลระบบ Infotainment ที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง Kia Connect และ Mercedes MBUX ระบบนี้สามารถควบคุมได้ทั้งแบบสัมผัส เสียงหรือท่าทางด้วย AI Gesture Control ซึ่งจะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับและปรับค่าต่างๆ ให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ หน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบ Augmented Reality Display ที่สามารถแสดงเส้นนำทางซ้อนกับภาพจริงจากกล้องหน้าได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำในการขับขี่ เบาะนั่งทั้งคันใช้ดีไซน์แบบ Zero Gravity Seat ที่ออกแบบร่วมกับทีมวิศวกรรมของ Mercedes และ Kia เพื่อรองรับสรีระทุกส่วนปรับไฟฟ้าได้ 16 ทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวด 8 โหมดระบบอุ่นและระบายอากาศครบถ้วน ห้องโดยสารตอนหลังยกระดับความหรูหราเทียบชั้น S-Class ด้วยจอแยกคู่ขนาด 11 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังรองรับการสตรีม Netflix YouTube และระบบเสียง JBL Quantum Surround 3D พร้อมลำโพง 18 จุดรอบห้องโดยสารให้เสียงคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ หลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ที่สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติด้วยระบบ Smart Tint Glass ช่วยกรองแสงและควบคุมอุณหภูมิภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีตามอารมณ์ผู้ขับผ่านระบบ Emotion Sync ของ AI ทุกองค์ประกอบภายในบ่งบอกถึงความตั้งใจของ Kia และ Mercedes ที่ต้องการสร้างรถหรูระดับโลกที่ทั้งล้ำสมัยและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ต่อกันที่สมรรถนะและระบบขับเคลื่อน 2026 Kia Mercedes ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ All Electric พัฒนาบนแพลตฟอร์ม eGMP Plus ที่ Kia พัฒนาและปรับจูนระบบมอเตอร์ร่วมกับทีม Mercedes AMG รุ่นนี้ใช้มอเตอร์คู่หน้าหลังให้กำลังรวมสูงสุดถึง 550 แรงม้าพร้อมแรงบิด 850 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านระบบ AWD อัจฉริยะสามารถปรับแรงบิดแต่ละล้อได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเพียง 4.3 วินาที แบตเตอรี่ขนาด 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงแบบ Solid State Generation 3 ช่วยให้วิ่งได้ไกลสุดถึง 820 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มรองรับระบบชาร์จเร็ว 350 กิโลวัตต์ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับความสูงของรถได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ถ้าขับในเมืองจะลดความสูงเพื่อเพิ่มความมั่นคงและลดแรงต้านลม แต่ถ้าขึ้นเขาหรือลุยทางขรุขระ รถจะยกตัวสูงขึ้น 60 มิลลิเมตรทันที ระบบเบรกใช้เทคโนโลยี Brake by Wire ของ Mercedes พร้อมดิสคาร์บอนเซรามิกทั้ง 4 ล้อช่วยหยุดรถได้มั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง ด้านระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ Kia Mercedes ยังมาพร้อมระบบ AI Drive Sense ที่จะปรับโหมดการขับโดยอัตโนมัติตามสภาพอารมณ์และการขับของผู้ใช้ เช่นถ้าเซ็นเซอร์จับได้ว่าคนขับเครียด ระบบจะปรับเป็น Comfort Mode พร้อมเปิดเพลงเบาๆ และไฟในห้องโดยสารเป็นสีฟ้าอ่อนเพื่อผ่อนคลาย ในส่วนของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ มาพร้อมเทคโนโลยี Autonomous Drive Level 3 บวกที่สามารถขับเองได้เกือบทั้งหมดบนถนนไฮเวย์ รวมถึงระบบจอดอัตโนมัติที่ใช้กล้องรอบคันและเรดาร์ 4D ทำให้รถสามารถถอยเข้าออกช่องจอดได้แม้ไม่มีคนอยู่ในรถ พูดได้เลยครับว่าด้านสมรรถนะของ 2026 Kia Mercedes นั้นล้ำยุคสุดขีดทั้งแรงเงียบและชาญฉลาดในเวลาเดียวกันเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเกาหลีและเยอรมันที่สมบูรณ์แบบที่สุด ปิดท้ายกันที่ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยสำหรับ Kia Mercedes 2026 รุ่นนี้แม้จะยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วง รุ่นเริ่มต้น Kia Mercedes EV 550 RWD ประมาณ 3,800,000 บาท รุ่นกลาง Kia Mercedes AWD 550 บวกประมาณ 4,500,000 บาท รุ่นท็อปสุด Kia Mercedes AMG Line ราคาอาจแตะที่ 5,200,000 บาท เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีภายในสุดหรู พลังขับเคลื่อนไฟฟ้าแรงระดับซูเปอร์คาร์ และระบบอัตโนมัติที่ฉลาดเกินคาด ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลมากสำหรับรถระดับพรีเมียมร่วมทุนระหว่าง 2 ยักษ์ใหญ่นี้ สรุปแล้ว 2026 Kia Mercedes คือรถที่หลอมรวมความคิดและเทคโนโลยีของสองโลกไว้ในคันเดียว มันทั้งหรูหรานุ่มนวลทรงพลังและอัจฉริยะในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสไตล์ ความหรูและเทคโนโลยีในรถคันเดียว ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบละเอียดของ 2026 Kia Mercedes จากช่อง F Auto Garage ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม